แถลงข่าวในเช้าวันนี้ค่ะ บัญชา ฝ่ายทหารฝ่ายปกครองนะคะแล้วก็ฝ่าย บริเวณที่แถลงข่าวแห่งนี้แล้วนะคะซึ่งวันนี้ตำรวจภูธรภาค 5 ค่ะได้รับเกียรติจากท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ท่านพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ได้เป็นประธานการแถลงข่าวในช่วงเช้าวันนี้นะคะและได้รับเกียรติจากผู้บังคับบัญชา
ครับทุกท่าน นะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ว่าประจน ปัสกุลนะครับท่านผู้ว่าราชการเชียงใหม่ที่ได้กรุณามาร่วมในการแถลงข่าวด้วยนะครับขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานโอชาท่านนายกรัฐมนตรี นะครับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรีดูแลงานด้านความมั่นคง นะครับซึ่งได้สั่งการให้ท่านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข ท่านผู้บัญชาการนะครับการแพร่ระบาดของยาเสพติด นะครับซึ่งทางด้านหน้าของพี่น้องสื่อมวลชนนี้เป็นยาเสพติดหรือยาบ้า จำนวนที่ผ่านมา กลุ่มผู้ลักลอบนำเข้ายาเสพติดจำนวน4คน ใช้รถกระบะนะครับวิ่งมาตามถนนโชตนา นะครับจากชัยปราการจากฝางเพื่อเข้าสู่เชียงใหม่และมี เป้าหมายเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับกลุ่มผู้ต้องหาทั้ง4คน นะครับเป็นคนที่มาจาก จังหวัดสุราษฎร์ธานีและตอนใต้ของประเทศไทยทั้ง4คน นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจแก่งปันเต้า ได้ทำการ สืบสวนและทำการตรวจค้น รถยนต์ นะครับที่ได้มีการอำพราง โดย สำแดงตนว่าเป็นพ่อค้าแตงโม นะครับขนพืชผลเกษตรจากฝางจากชัยปราการ ลงสู่เชียงใหม่และกรุงเทพ นะครับผลการตรวจค้นมียาบ้าซุกซ่อนมาในกองแตงโมด้วยทั้งสิ้น3กล่องใหญ่ นะครับเมื่อนับกันรวมแล้ว1 ล้านเม็ด จากการสืบสวนขยายผล นะครับ ได้มีการออกหมายจับผู้ที่เป็นตัวกลางในการประสานงาน ในการ จัดจำหน่ายในครั้งนี้ นะครับเป็น ประชาชน ที่มีถิ่นพักอาศัย ที่ชัยปราการจำนวน2 คน นะครับในขณะนี้ได้ทำการจับกุมตัวมาแล้ว1 คนเป็นตัวภรรยาส่วนตัวสามีนะครับคือนาย รัตรวีศรีกันทา นะครับ ทางศาลจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกหมายจับ นะครับ และทางเจ้าหน้าที่สืบสวนอยู่ระหว่างการสืบสวนติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับสำหรับรายละเอียด
ของยาเสพติดทั้งสิ้นเลยที่อยู่ในงานที่รับผิดชอบในงานนะครับ ในส่วนของฝ่ายบ้านเมืองที่เขาเรียกว่าฝ่ายบ้านเมืองก็คือฝ่ายปกครองเป็นหลักนะครับฝ่ายพลเรือนนะครับเราก็มีการสถาปนากองกำลังภาคประชาชนเพื่อช่วยสนับสนุนทั้งฝ่ายทหารและฝ่ายตำรวจนะครับเราได้มีมติในที่ประชุมการประชุมความมั่นคงทั้ง4ฝ่ายทุกเดือนครับพูดคุยเรื่องยาเสพติดทุกเรื่องนะครับแล้วก็มีแนวทางร่วมกันคือแนวชายแดนเนี่ยกองกำลังป้องกันประเทศคือทหารเป็นหลักในการป้องกันแนวชายแดน พื้นที่ชั้นในพื้นที่โลจิสติกเส้นทางลำเลียงต่างๆทางตำรวจเขาดูแลเนี่ยเห็นว่าจะมีด่านตามจุดต่างๆที่มีและนี่ก็เป็นผลสำเร็จในการตั้งจุดสกัดด่านตรวจต่างๆนะครับร่วมตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของฝ่ายทหารและฝ่ายตำรวจแจ้งเบาะแสข้อมูลต่างๆคนในหมู่บ้านโดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นกำลังหลักอันนี้คือแนวทางที่ทำอยู่และทำให้เกิดผลสำเร็จนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า
ในการเรื่องของ เรื่องการปราบปรามยาเสพติดเป็นนโยบายเร่งด่วนของ รัฐบาลนายกท่านนายกรัฐมนตรีผู้บัญชาการทหารบกท่านแม่ทัพภาคที่3จึงได้ให้หน่วยดำเนินการเข้มงวดกวดขันเรื่องการป้องกันปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ตามแนวชายแดน ซึ่งศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือในฐานะของคณะกรรมการร่วมด้านการสกัดกั้นได้ดำเนินการบูรณาการทุกภาคส่วนนะครับเพื่อให้เกิดความประสานสอดคล้องและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับตั้งแต่พื้นที่ตามแนวชายแดนคือเครือข่ายนะครับต้องถูกจำกัดเสรีในพื้นที่ชายแดนหากมีการเล็ดลอดมาก็จะถูกสกัดกั้นที่จุดตรวจด่านตรวจนะครับชุมชนต้องเข้มแข็งประชาชนต้องมีส่วนร่วมและที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องดำเนินการให้มาสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนที่ยังมีประสิทธิภาพ ที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณนะครับประชาชนทุกส่วนที่แจ้งข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในการบริการและก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับที่สนับสนุนการบริการของทุกภาคส่วนรุ่งเรืองด้วยดีครับขอบคุณนะครับ
ยามาฟิชนะคะว่ายาบ้าของกลาง อย่างที่สุดนะคะ ตอนนี้นะผู้บังคับบัญชานะคะท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็จะตรวจดูของกลางนะคะ ก็พบว่าเป็นเม็ดแอมเฟตามีนนะคะ ของกลางที่ตรวจยึดได้ในครั้งนี้นะคะเป็นยาบ้าจำนวน1 ล้านเม็ดค่ะ นะคะซึ่งเป็นรถที่ บรรทุกยาเสพติดนะคะเป็นของกลางในคดีค่ะ
อ๋อ ปีใหม่นะ
รถป้าเต้าครับ
เพราะดูยัง
คือ เจ้าหน้าที่บอกว่า
รู้จัก คือหน้าใหม่เป็นหน้าแปลก แล้วคนอื่นก็ขาขึ้นและนี่ขาลง คนหน้าใหม่อันนี้จะวิ่งจากล่างขึ้นบน แต่คนหน้าเก่าวิ่งจากบนลงล่าง
ปกติต้องเต็มรถ ปกติต้องแตงโมเต็มรถ
ไม่นี่
เชียงใหม่รับแตงโมจากไหนครับ
แตงโมเต็มแต่ว่า แตงโมเข้าไปเลย แตงโมเน่าจับเก็บที่สองที
ใช้มาเยอะ
อันนี้รถเพิ่งออกเลยนะ แล้วเพิ่งซื้อ ไม่ใช่กัน
แรกครับ